ครับพี่น้อง สวัสดีครับ ตอนนี้พ่อเด่นก็อยู่ร้านของเสี่ยมิตรชัยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเอฟซีหลายท่านเพิ่นอยากเห็นรถเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้รถเพิ่นเข้ามาใหม่หลาย พ่อเด่นเลยมารีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ เจ๊เพิ่นแนะนำให้ฮู้จักเด้อพี่น้องเด้อว่ารถคันใดเป็นจั่งใด เดี๋ยวเพิ่นสิพาชมเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอแนะนำ
โอ้ย เช้านี้มันก็ฝนตกนะคะเนาะ <laughs> เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อจ้ะ วันนี้เพราะว่ามื้อนี้เป็นเพราะบรรยากาศฝนตกค่ะ เพราะช่วงร้านเฮากำลังกันเฮ็ดปรับปรุงใหม่อยู่ค่ะ จ้า กำลังปรับปรุงใหม่อยู่ ปีใหม่ก็ขายคือเก่าล่ะจ้า ต้อนรับพี่น้องเฮาคือเก่าล่ะค่ะ มาเลยจ้า มาทางร้านเฮานี่ล่ะ
พิกัดอยู่ไส
พิกัดอยู่ที่บ้านบ่อปัด ตำบลสะแบง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ร้านเพิ่นเนาะพี่น้อง
จ้า ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เพราะมื้อนี้อากาศดีจักหน่อย มันหนาวหลายมื้อนี้ <laughs> หนาวเพราะว่าฝนตกนะคะเด้อ
มีรถหยังแนะนำ
มันก็มีหลายอย่างอยู่ค่ะ เพราะว่าอันมันก็ต้อง มันมีอยู่สองร้าน ตอนนี้เพราะตอนนี้รถนี่คือว่าตรงนี้เขากำลังปรับปรุงใหม่อยู่นะคะ ก็เลยไปฝากจอดอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
ฝากโรงเรียนเนาะ
จ้า ฝากอยู่โรงเรียนจ้า ของอันใกล้เคียงเฮานี่ล่ะ แล้วไปย่างเบิ่งรถก่อนก็ได้ มันมีหลายรุ่นอยู่ค่ะ
ตามไปเบิ่ง
จ้า
ได้สนใจก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า เบิ่งไปเรื่อยๆ ค่ะ เพราะว่ารถนี่มันมีหลายรุ่นเนาะค่ะเนาะ จ้า
โรงเรียนบ้านบ่อปัดจ้ะพี่น้อง
โอ้ ฝนก็
อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี
จ้า ฝนก็ตก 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 ไมค์ดังบ่ล่ะนะ โอเคจ้ะ อันนี้ก็เป็น BT ค่ะ BT 50 ค่ะ BT Pro ค่ะ อันนี้งวด ตัวนี้ปี 2012 นะคะพี่น้อง เพราะว่าตัวนี้มันมีอยู่สองตัวอยู่ค่ะ 2012 ค่ะ งวดตกอยู่
ตัวอย่างครับ
จ้ะ ปี 2012 ค่ะ ตัวนี้ BT Pro งวดตกอยู่ 5,000 5,000 ต้นๆ ค่ะ 5,000 นิดๆ ค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยเลยจ้ะ ตัวนี้ ตัวยกสูงค่ะ ตัวนี้ จ้ะ ตามสภาพเด้อค่ะ รถเฮาไปตลาดตะลี่ได้จ้ะ ไปใช้งานนำบ้านเฮา
ใช้งานออกรถหลายไหม
รับรถก็แค่ 5,000 จ้ะ ประวัติดีเฮาก็คือเอาฟรีดาวน์ไปเลยจ้ะ เพราะว่าต่างๆ แบตเตอรี่เฮาก็เปลี่ยนให้ เพราะว่าเปลี่ยนของเหลวเฮาเปลี่ยนให้ทุกอย่างเลยค่ะ มาลองขับเบิ่งก่อนจ้ะ ถูกใจก็ยังค่อยว่ากัน เพราะว่าเรื่องราคานี่บ่ใช่ปัญหาค่ะ คุยกันได้จ้ะ ขอแต่ว่าบ่ติดแบล็คลิสต์หยังเด้อ เอามาได้อยู่ ถ้าติดแบล็คลิสต์มันก็สิยากแหน่จักหน่อย ออกได้อยู่ค่ะ บ่แม่นว่าออกบ่ได้เด้อค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ต้องใช้เงินดาวน์สูงนิดจักหน่อยน่ะค่ะ มันสิประมาณนี้ล่ะ ถ้าเฮาติดนะ เฮาหาคนซื้อได้กันอยู่จ้ะ เบิ่งไปเรื่อยๆ มันมีหลายรุ่นจ้ะ อันนี้ก็สี่ประตูค่ะ ตัวนี้ งวดตกหมื่นอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นมีเจ้าของแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ตัวนี้ จ้ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ ตัวนี้มันเป็นของอันวีออสตัวแรกค่ะ แต่ว่าก็เพิ่นก็เซ็นผ่านแล้วล่ะ รอสัญญาอยู่ รอเพิ่นอนุมัติค่ะ รอรับรถค่ะ ตัวนี้ ขาดเอกสารนิดหน่อยจ้ะ ตัวนี้ จ้า นี่แหละค่ะ นี่เข้ามาใหม่ พี่น้องมาเบิ่งเลยจ้ะ นี่ไล่มาเลยแต่ตัวนี้เลยค่ะ นี่งวดตัวนี้ก็ 5,000 ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้นาวาร่า ตัวนี้นาวาร่าปี 2012 ค่ะ ตัวนี้ ราคาเริ่มต้นมันก็แค่ 300,000 ต้นๆ ค่ะพี่น้อง 320,000 ค่ะ 320,000 ค่ะ นี่ อันนี้ฟรีดาวน์ก็ได้คือกันค่ะ ฟรีดาวน์หลายรุ่นอยู่จ้า มาหาเลยจ้า เพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยบ่ใช่ปัญหาสำหรับเฮาดอก เพราะว่าเอกสารมันผ่าน เรื่องเงินดาวน์คุยกันได้จ้ะ ค่ะ อันนี้นิสสันมาร์ช อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ 175,000 ค่ะ ตัวนี้ จ้า 175,000 ตัวนี้ จ้า คุยกันได้จ้า จ้า คือกันกับของพ่อเด่นนั่นแหละ แต่ว่าของพ่อเด่นเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ตัวเดียวกันกับของพ่อเด่นเด้อค่ะ ตัวนี้ค่ะ ปีเดียวกันค่ะ ตัวนี้ ปี 2012 รถมันสิอยู่มีประมาณนี้ค่ะ นี่
ใครสนใจก็ติดต่อ จ้า ได้เด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อได้
ตัวนี้ของไอ้นาวาร่าเซลฟี่ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ค่างวดอยู่ 4,800 ค่ะ ตัวนี้ นี่จ้ะ ราคาเงินสดอยู่ 204,000 ค่ะ 204,000 งวดอยู่ 4,800 จ้ะ ตัวนี้ค่ะ ส่วนพี่น้องก็ลองมาเบิ่งค่ะ เพราะว่ากับฟรีดาวน์ได้คือกันค่ะพี่น้อง มันบ่ได้ ฟรีดาวน์ได้จ้ะ พวกนี้ เริ่มต้นแกรับรถก็ 5,000 ฟรีดาวน์ก็ได้ค่ะ เบิ่งตัวใหม่อีกบ่ ตัวนี้เขากำลังเขา นี่ตัวนี้เขามาใหม่ ตัวนี้ เอาเบิ่งตัวนี้อีกก็ได้จ้ะ ตัวนี้ All New All New อันนี้เพิ่งมาใหม่เด้อค่ะ มาเมื่อวานจับเลยตัวนี้ สายบู๊ สายบู๊ <laughs> สายบู๊ค่ะ อันนี้มันจะเป็นรถแต่งค่ะ นิดหน่อยค่ะ ตัวนี้ แต่งเครื่องเสียงข้างในเด้อค่ะ อันนี้เป็น All New ปี 2017 ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ปีสอง ราคามันก็เริ่มต้นอยู่ที่ 490,000 จ้ะ 490,000 จ้ะ เนี่ย ฟรีดาวน์ก็ได้จ้ะพี่น้อง มาคุยกันเลยค่ะ จัดให้เลยค่ะ จัดให้เลยค่ะ ค่ะ
ล้อแม็ก
ล้อ อันนี้ล้อธรรมดาอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นท่อแต่ง มันเป็นท่อปลายท่อแต่งนิดหน่อยค่ะ ย่างเบิ่งรอบคันก็ได้ค่ะ นี่แหละ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ เข้ามาเมื่อวาน เครื่องดีค่ะ จ้ะ รับประกันได้ มาลองขับเบิ่งค่ะ เพราะว่าทางร้านเฮาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้เนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าเฮาขายไปแล้วเฮาบ่ดูแลลูกค้าเด้ค่ะ เฮาต้อง เฮาดูแลจ้ะ มีปัญหาหยังเข้ามาเลยจ้ะ เพราะทางร้านเฮานี่ดูแลได้เลยค่ะ ประกันก็ต่อให้จ้ะ แม่น แม่นจ้ะ แม่น ประกันรถยนต์ อันนี้ก็ประกันชั้นหนึ่งพุ้นละ รุ่นขนาดนี้ เพราะมันยังเป็นรุ่นพรีเมียมเนาะ รุ่นพรีเมียม รุ่นกลาง มันมีหลายหลายรุ่นค่ะ ตั้งแต่ราคาหลักหมื่นจนฮอดหลักแสนพุ้นละค่ะ มีหลายรุ่นอยู่ เอาเบิ่งข้างหน้าฝั่งนี้อีก
สนใจก็ติดต่อ
จ้า ติดต่อพ่อเด่นมาเลย พ่อเด่นลาวขาดหายโดน ลาวบ่ได้มาหา ลาวคาไปเที่ยวปีใหม่อยู่ <laughs> ก็เลยบ่ได้มายาม <laughs> มื้อนี้พี่ได้โอกาสพ่อเด่นก็เลยบ่ได้มายาม <laughs> อันนี้ก็ BT คือกันค่ะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็งวดอยู่ ราคามันก็แค่ ตัวนี้อยู่ 34 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ จ้า ปี 2013 ค่ะ นี่มันคู่กันเด้อค่ะ คู่แฝดค่ะ เนี่ยจ้า ราคา 13 14 ค่ะ ปี ตัวนั้นมันจะเป็นตัวสูงค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยนิดนึง ตัวต่ำค่ะ
ครับ
จ้า ให้มาลองเบิ่งค่ะ เพราะว่าค่างวดก็ประมาณ 5,000 ต้นๆ ค่ะ งวดบ่แพงค่ะ ตัวนี้ก็ 6,000 อยู่ค่ะ ตัวนี้ก็ 6,000 อยู่ มันราคาเต็มตัวนี้เด้อ ตัวนี้ตัวสูง ตัวนี้ตัวสูง จ้า 34 ค่ะพี่น้อง 340,000 ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็มาเลาะแวะๆ เบิ่งค่ะ ว่าถูกใจบ่ ตัวนี้วีโก้ค่ะ วีโก้ วีโก้ตัว 2010 ค่ะ ตัวนี้ 280,000 มาคุยกันได้จ้ะ จ้ะ รถใช้งาน 280,000 มันเป็นแคปจ้ะค่ะ โอ้ย
ราคาก็
จ้า 280,000 ค่ะ จ้า 280,000 รถมันหลายอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะเราต้องถามมาว่าเราสิเบิ่งรุ่นใดรุ่นใดจ้ะ ตัวนี้ก็ยังว่างเด้อค่ะเด้อ สุดเท่สุดหล่อค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ราคาเงินสดอยู่แค่ 190,000 เด้อค่ะ 195,000 ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ปี 2005 ปี 2005 ของซีวิกค่ะ ซีวิกจ้ะ ข้างในแต่งเครื่องเสียงเด้อค่ะพี่น้อง ข้างในหรูหราเลยค่ะตัวนี้ แต่เพิ่นสิมักผู้ใดดอก ผู้สาวมาจีบเพิ่นหลายหลาย <laughs> เพิ่นยังรออยู่ค่ะ เพิ่นยังรออยู่ เพิ่นรอคู่เพิ่นอยู่ สำหรับตัวนี้นะคะ มีคนมาจีบเพิ่นหลายอยู่ หลายอยู่ค่ะ เพิ่นยังบ่ถูกใจเพิ่นค่ะ เอามาหาเพิ่นแน่จ้ะ ตัวนี้ก็วีออส วีออส 2014 ตัวนี้ค่างวดก็สิสูงอยู่ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้
ค่างวดเท่าไหร่
ค่างวด ไอ้ตัวนี้มันตก 6,000 อยู่ค่ะ 6,000 กว่าๆ นิดๆ อยู่ค่ะ ราคามันสูงอยู่ค่ะตัวนี้ วีออสตัวนี้ มันสเกิร์ตรอบคันเด้อค่ะตัวนี้ ราคาตัวนี้อยู่ ตัวนี้ขายอยู่ 340,000 ค่ะ 340,000 ค่ะ ขายบ่แพงดอกจ้า ราคานี่ค่ะ แต่ว่างวดมันสิอยู่ประมาณนี้ล่ะ เกือบ 6,000 อยู่ค่ะตัวนี้ มันจะสูงกว่าตัวนี้อยู่ อันนี้ก็มีอีกตัวหนึ่ง ฝั่งทางนู้นก็มีอีกอยู่ อาทิตย์ค่ะ ตัวนี้อาทิตย์เข้ามาใหม่ ตัวนี้หัวกระสุน ตัวนี้ไททันค่ะ ไททัน ไททัน ตัวนี้ก็บ่แพงค่ะ 400,000 กว่าค่ะพี่น้อง <laughs> เพราะไททันมีสองตัวค่ะ ตัวนี้มันตัวเตี้ยค่ะ นี่สีขาว ตัวนี้สีดำค่ะ ตัวนี้
งามงามพี่น้อง
จ้า ตัวนี้งวดอยู่ ค่างวดจะอยู่ประมาณอยู่ 8,000 อยู่ค่ะเด้อนี่ค่ะ ลดได้อยู่จ้ะ 8,000 ค่างวดที่ 8,000 เพราะยังเป็นปีใหม่อยู่ค่ะ ตัวนี้ ตอนราคามันก็หลักสี่ขึ้นอยู่ค่ะ ประมาณ 46 ค่ะ ตัวนี้ 460,000 อันนี้ก็ฟอร์ดสี่ประตู ตัวนี้งวด 6,000 อยู่ค่ะ ฟอร์ดตัวนี้สี่ประตู เท่ค่ะ ตัวนี้ สายลุย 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 สายลุย
แล้วพูดกับแม่น
จ้า เนี่ย อาทิตย์อีกคันหนึ่งเลย บ่คันหนึ่งก็ได้เนี่ย ตัวนั้น ปี 2012 มันยังรอบคันนี้ได้ตัวนี้ จ้า จนกับแม่นพ่อกุญแจหาย <laughs> หาบ่ได้พ้อ จ้า สงสัยสิอยู่นำเสี่ยแอง คิดว่า ปี 2012 งวดตัวนี้ก็บ่แพงเด้อค่ะเด้อ 5,000 5,000 ต้นๆ ค่ะ ตัวนี้อาทิตย์เขาไหมจ้ะ
โอ้ ทะเบียนงามเลย
จ้ะ นี่แหละ สวยค่ะตัวนี้ สีบรอนซ์ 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 อาติสโคโรล่านี่ตัวนี้ สวยค่ะตัวนี้ งวดนี้นี่ ตัวนี้ตกอยู่ 5,000 ต้นๆ ค่ะ ราคาเงินสดก็อยู่แค่ 200,000 กว่าค่ะ 280,000 คุยกันได้ค่ะ เรื่องราคาค่างวดเฮาก็คุยกันได้ เรื่องค่างวดนี่เฮาขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิเอาสั้นหรือเอายาวของปีค่ะ ถ้าสั้นก็ค่างวดมันก็จะสูงขึ้นนิดหน่อย ถ้าจัดยาวสุดก็ 84 งวดเนาะ 7 ปีค่ะ มันสิตกอยู่ 5,000 กว่าบาท 5,400 ค่ะตัวนี้ จ้ะ ถ้าทางพุ้นก็มี ฝั่งนู้นก็มี จ้ะ อากาศดี มื้อนี้ฝนตก <laughs> ฝนตก ฝนตก ไปกันไหนครับ โอ้ สวัสดีค่ะ มาต่อร้านที่สองเด้อจ้าเด้อ นี่ร้านที่สอง ตัวนี้มันจะเป็นไอ้วิโก้ค่ะ ปี 2008 จ้ะ ปี 28 สีเทา ราคาก็บ่แพงนะคะพี่น้อง 24 <laughs> 240,000 ค่ะ ตัวนี้ค่ะ 240,000
ครับ
จ้ะ
ไล่ไปเร็วๆ เลย
จ้ะ 240,000 กับตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ย ก็จำบ่ค่อยได้ปานใดว่าได้ ตัวนี้มันกันนาวาร่าคือกันค่ะ ตัวนี้ นิสสัน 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 ตัวนี้เกียร์ นี่เกียร์ออโต้ได้ค่ะ ตัวนี้ 24 ค่ะ ราคาเงินสดค่ะ ตัวนี้นิสสันนาวาร่าค่ะ ตัวนี้ปี 2018 งวดตัวนี้ 7,000 เด้อค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ยังทันได้มีผู้จองเด้อค่ะ ตัวนี้ว่างอยู่ค่ะพี่น้อง งามค่ะ เครื่องงามค่ะ เนี่ย เครื่องสีสวย เครื่องสวย ตัวนี้ All New ตัวนี้ All New ปี 2012 ค่ะ ตัวนี้ก็ 450,000 ค่ะ 450,000 ตัวนี้นะ งวดอยู่ 8,000 ค่ะ นี่ 8,000 ตัวนี้ เออ ตัวนี้ของมิราจค่ะ เออ อีก ตัวนี้ของมิราจ ตัวนี้งวดอยู่ 48 ค่ะ 400,000 เอ้ย 4,800 4,800 ตัวนี้ค่ะ จ้า สวยค่ะ นี่แหละ รถเฮาสิมีอยู่ประมาณนี้แหละ ตัวนี้ก็วีโก้ค่ะ วีโก้ขาวค่ะ พอใหม่ๆ พรีเมียมจะเฮาเข้าตลอดนะคะ มีตลอดค่ะตัวนี้ จ้า ตัวนี้ก็รุ่นนี้ก็ปี 2017 ค่ะ ตัวนี้ ปี 2017 ค่างวดตัวนี้ตก 9,000 อยู่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวขาวตัวนี้ค่ะ ขาวจั๊วะเลย ตัวนี้ก็งวด 5,000 ค่ะ ตัวนี้ มิตซูบิชิไททันตัวเตี้ยค่ะ สายแต่งนะคะพี่น้องเด้อ สายแต่งค่ะ ราคาเงินสดอยู่แค่ 280,000 ค่ะ ราคาคุยกันได้ค่ะ ฟรีดาวน์ออกได้เด้อค่ะเด้อ ฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์ค่ะ สวัสดีฟรีดาวน์ค่ะ ตัวนี้ตัวหล่อค่ะ ปี 61 ค่ะ 61 ตัวนี้ ตัวนี้ก็ 490,000 คือกันค่ะ ราคาก็ลดได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นแบรนด์ของมิตซูค่ะ ตัวสูงค่ะตัวนี้ นี่มาเบิ่งตัวนี้จ้ะ ตัวนี้ นี่มาเบิ่งของวีออสปอร์ตเนี่ยค่ะ ชุดแต่งโรงงานเลยค่ะเด้อ ตัวนี้ค่ะ ชุดแต่งโรงงาน ตัวนี้ ตัวนี้ก็ 5,400 ค่ะ ตัวนี้ 5,400 รถปี 2012 ค่ะ ขาวจั๊วะค่ะตัวนี้ค่ะ เออ ตัวนี้ของ อันนี้ของกันที่นี่ขายไปแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ปิดการขายแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว
ก็บอกพิกัดเพิ่นเนี่ย บอก
พิกัด อยู่นี่คือว่าเต็นท์รถมิตรชัยเจริญยนต์นะคะเด้อ อยู่ไอ้บ้านบ่อปัด ตำบลสะแบง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ขอเบอร์โทรแหน่
อู้ เบอร์โทรเฮาลืมเลยนะ
ติดต่อมาทางพ่อเด่นก็ได้
เออ ติดต่อทางพ่อเด่นก็ได้จ้ะ จำบ่ได้คักอะ
ครับผม
จ้า
คลิปนี้พ่อเด่นก็จะไปซ้ำนี้เนาะ
จ้า ขอบคุณนะคะเด้อ จ้า
ครับ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่เด้อ
จ้า พี่น้องเด้อ เอาตาม เอาจิ้ม เอาเบิ่งเบอร์โทรอยู่ตรงป้ายก็ได้ มีป้ายอยู่ อ๋อ จ้า มาเบิ่งเบอร์โทรตรงนี้ก็ได้ นี่ล่ะ เอ้า พี่เราบ่ได้ลงไว้ตัวนี้แหมเด่น เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่หน้าร้านก็ได้ ในเพจก็ได้ จ้า
ครับ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรลงให้ก็ได้
จ้า
ครับ พี่น้อง คลิปนี้พ่อเด่นก็จะไปซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ่อเด่นมารีวิวให้เบิ่ง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้
จ้า ผ่านพ่อเด่นเด้อค่ะเด้อ จ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ